สวัสดีค่ะ Gemini Tarot 789 สวัสดีนะคะทุกคนก็ยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่องของหมอซีนะคะ ก็ topic ในวันนี้นะคะก็คือใครคือคนที่ โชคชะตาส่งมาให้นะคะ topic นี้ซีเคยทำไปแล้วนะคะ เมื่อนานมาแล้วซีก็จะกลับมาทำให้อีกนะคะ แล้วก็ ซีได้เปลี่ยนชื่อช่องของซีนะคะ จาก Gemini Tarot ดูดวงกับหมอซีนะคะ เป็น Gemini Tarot 789 นะคะ เปลี่ยนเป็นชื่อนี้นะคะ Gemini Tarot 789 นะคะ ก็โอเค วันนี้ซีเป็น Pick a Deck นะคะ มี 3 กองให้เลือกนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นะคะ เลือกจากกำไลหินที่ชอบที่ดึงดูดสายตานะคะ แล้วก็การอ่านของซีนะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะคะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้ อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกก็พอ พลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะ ก็อาจจะมีเสียงไก่เล็กน้อยนะคะ พอดีว่าซีไม่ได้อ่านตอนกลางคืนนะคะ ก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดทำให้ระคายเคืองหูนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของสัตว์เนาะ ซีก็ไม่สามารถที่แบบจะไปบังคับเขาได้ว่าเออเนี่ยห้ามขันนะห้ามร้องนะอะไรอย่างงี้ก็ไม่สามารถจริงๆนะคะแล้วทีนี้เสียงน้องดังมาก อยู่ข้างนอกนะซีอยู่ในบ้านดังมาในบ้านเลยนึกภาพ โอเคค่ะ แล้วก็เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ก็ถ้า ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ID ไลน์ตรงนี้นะคะ มาหาซีได้เลยนะคะ หรือว่าที่ description box ด้านล่าง หรือว่าใต้คอมเมนต์นะคะ มีให้กดลิงก์ก็กดมาได้เลยนะคะ มีการดูดวงแบบหลายแบบนะคะ ก็ลองสอบถามกันมาได้นะคะ โอเค เพื่อการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่ 1 กันเลยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Gemini Tarot 789 นะคะ ก็กองที่ 1 นะคะ เป็นกำไลหินสีม่วงนะคะ วงนี้เลย ก็เดี๋ยวซีวางไว้ให้ตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะ ว่านี่คือของคนที่เลือกไพ่กองที่ 1สำหรับนี้นะคะ ก็ก่อนที่จะเริ่มทำนายนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรกันบ้างนะคะ topic แนวนี้ก็คือใครคือคนที่โชคชะตาส่งมาให้นะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้ อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ รับแต่พลังงานบวกก็พอ พลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถไลน์มาหาซีได้เลยนะคะ 5 ใบเช่นเคยนะคะ มีนนะคะ มีนธาตุน้ำ เมษธาตุไฟ กุมธาตุลมนะคะ อีก2ใบนะ สิงห์ธาตุไฟนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย พิจิกธาตุน้ำนะคะ โอเค ก็อันนี้อาจจะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเรา หรือไม่ก็คนคนนั้นคนที่โชคชะตาส่งมาให้นะคะ มีดังต่อไปนี้เลย โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ มาสับไพ่กันนะ ใครคือคนที่โชคชะตาส่งมาให้คนที่เลือกไพ่กำไรสีม่วงกองที่1คะ ไหนขอดูหน่อยสิ10 เหรียญนะคะ โอ้โห มาใบแรกก็ปังไปเลยจ้าแม่ <laughs> 10 เหรียญนะคะ แล้วก็ Hermit นะคะ นี่ sugar daddy ปะเนี่ย <laughs> sugar daddy sugar mommy ปะเนี่ยคะ5 ไม้นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย เด็กถือเหรียญนะคะ โอเค จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ซีมองว่าคนคนนี้นะคะ คนที่โชคชะตาส่งมาให้นะ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุมากกว่าเรานะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย คนคนนี้จะอายุมากกว่าเรานะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ด้วยนะคะว่า มีเกณฑ์เหมือนกันว่าจะเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างศาสนากับตัวเรานะคะ ก็มีเกณฑ์ประมาณนั้นเหมือนกันนะ แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบมีเงินนะคะ มีเงินมีฐานะนะคะ เป็นคนที่แบบจริงๆอาจจะเป็นคนที่แบบบ้านมีตังค์ตั้งแต่เกิดก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบโตมาแล้วแบบตั้งใจทำงาน หาเงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเงินทรัพย์สินหาเงินมาด้วยตัวเองน้ำพักแรงของตัวเองก็ได้เช่นกันนะคะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้ไม่ทำให้เราลำบากแน่นอน คนคนนี้เป็นคนที่มีเงินมีฐานะแน่นอนนะคะ ยังไงเขาก็ไม่ทำให้เราลำบากนะคะ สายเปย์มากๆนะคะ เราอยากได้อะไรบอกมาเขาซื้อให้ เขาให้ได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็จริงๆคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบมีความดื้อเงียบนะคะ คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะ เวลาดื้อก็คือจะเป็นคนที่ดื้อเงียบ แต่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่เห็นแก่ตัว คนคนนี้จะไม่ใช่คนที่เห็นแก่ตัว แต่เขาจะเป็นคนดื้อนะคะ แล้วก็เป็นคนรักเด็กนะคะ รักเด็ก ลิ้นพัน รักเด็ก รักสัตว์นะคะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มีน้ำใจนักกีฬา มีน้ำใจนักกีฬานะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นแบ่งปันผู้อื่นอะไรเงี้ย คนคนนี้เป็นคนที่ เกลียดความวุ่นวายนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบสุมหัว ไม่ชอบอยู่ในที่คนเยอะ ชอบอยู่แบบที่คนน้อยๆ ชอบอยู่ที่เงียบๆอะไรเงี้ยนะคะ คนนี้เป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะ แล้วก็ซีรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ ถ้าคือเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้ามีเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกโกรธ รู้สึกแบบไม่โอเค ไม่พอใจ โมโห อะไรเงี้ย เขาก็ใส่บบบบเหมือนกันนะ เขาก็แบบ ไม่ยอม เขาก็ไม่ใช่คนที่ยอมคนขนาดนั้นอะ เป็นคนเงียบก็จริง แต่ไม่ใช่คนยอมคนนะคะ ทุกคนเห็นความต่างไหม ทุกคนเข้าใจหรือเปล่านะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะเป็นคนที่เชื่อถือได้ซื่อสัตย์สุจริตนะคะคนคนนี้ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่โชคชะตาส่งมาให้กับคุณคนที่เลือกไพ่ กองที่1นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัวไลน์หาซีได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้เสียตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Gemini Tarot นะคะ789นะคะก็วันนี้นะคะเรามาดูกันนะคะแต่คนที่เลือกไพ่กองที่2เป็นกำไรวงนี้นะคะเดี๋ยวซีจะวางไว้ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์กองไพ่นะคะแล้วก็ topic ตรงนี้ก็คือใครคือคนที่โชคชะตาส่งมาให้นะคะเป็นการ general นะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะโอเคเรามาเช็คก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจเกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรกันบ้างนะคะ กุมนะคะธาตุลม กุมธาตุลม กันธาตุดินนะคะกุมธาตุลมกันธาตุดิน มีนธาตุน้ำ ตุลธาตุลม ธนูธาตุไฟนะคะ อันนี้อาจจะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเราหรือไม่ก็คนที่เป็นโชคชะตาของเราคนนั้นนะคะมีตามนี้เนาะ โอเคเราจะมาดูกันนะคะ ว่าคนคนนั้นเป็นใครเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเรามากรีดไพ่กันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเรามากรีดไพ่กันก่อน Justice นะคะ เนี่ยน่าจะมีคนเราธาตุตุลด้วยแหละธาตุตุลอะราศีตุลนะคะธาตุลมแน่ๆเลยต้องมี7เหรียญนะคะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเรานะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนแนะนำมานะคะเจอจากการที่เพื่อนแนะนำมาหรือว่าเพื่อนของเพื่อนหรือเพื่อนของเรานะเนี่ย3ถ้วยอีกแล้วเพื่อนของเพื่อนหรือเพื่อนของเราหรืออายุพอๆกันนะคะ5ไม้ คนคนนี้เป็นคนที่ จริงจังกับชีวิตมากจริงจังกับชีวิตแล้วก็จริงจังกับหน้าที่การงานการเงินและการเรียนของเขามากๆนะคะคนคนนี้ เป็นคนที่มีไฟในตัวเองนะคะเป็นคนที่ยุติธรรมมากๆวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะคนคนนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์มากๆและซีก็รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ยอมคนนะเป็นคนที่แบบเอาจริงเอาจังเป็นคนที่ไม่ยอมคนเป็นคนชอบเอาชนะนะคะคนคนนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะติดสังคมน่าจะแบบว่ามีเพื่อนเยอะนะคะรักเพื่อน มีเพื่อนเยอะรักเพื่อนนะคะขาดเพื่อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซีก็รู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า เขาไม่ยอม ให้คนมายุ่งกับพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของเขา เขาเป็นคนที่ หวงความเป็นส่วนตัวของเขานะคะ มีโลกของตัวเองนะคะ คนนี้เป็นคนที่มีโลกของตัวเอง และซีก็รู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะ เป็นคนที่แบบ เวลารักใครก็รักจริงนะคะ รักจริงหวังแต่งแหละ แต่ว่าเป็นคนที่ก่อนที่จะมีแฟนอ่ะ จะเป็นคนที่เวลาคุยกับใครก็คือคุยนานนะคะ คุยนานมากๆ เจอกันอ่ะ ถ้าได้คุยกันก็คือจะคุยกันนานแบบเป็นหลายเดือน บางคนเป็นหลักปีเลยนะคะ ต้องคุยนานๆ เพราะเขารู้สึกว่าการที่เราคุยนานคือการศึกษาดูใจกัน บางคนอ่ะ เขารู้สึกว่าคบกันเร็วก็เลิกกันเร็ว เขาคิดอย่างนี้ เพราะเขามีความคิดอย่างนี้ ไม่มีใครมาว่าเขาได้ว่าแบบทำไมความคิดเป็นแบบนี้ ทำไมความคิดถึงแบบ แคบแบบนี้อะไรเงี้ย คือเขาก็จะแบบรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะรู้สึกแบบนี้ ที่จะคิดแบบนี้ เพราะเขารู้สึกว่าการที่คุยนานก็คือการศึกษาดูใจอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรใช้เงินเก่ง แต่ก็หาเก่งด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคนที่ใช้เงินเก่ง แต่ก็หาเก่งได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ซีรู้สึกว่าตัวเขาเองอะ เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วก็พร้อมที่จะอยู่ด้วยตลอดชีวิตนะคะ คนนี้เป็นคนที่แบบเวลาคบใครปุ๊บก็จะรู้สึกก็จะโฟกัสถึงเรื่องแบบถึงขั้นแต่งงานอะไรเงี้ย แต่งงานมีลูกกันเลยนะ เขาคิดถึงขั้นแบบว่าถ้าได้คบกันก็คือแบบต้องได้แต่งงานกับคนคนนี้ แล้วก็ต้องมีลูกด้วยกันกับคนคนนี้ เขาเป็นคนที่แบบจริงจังอะจริงจังกับชีวิต จริงจังกับที่อย่างที่ซีบอกไปเขาเป็นคนที่จริงจังกับทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงด้วย ไม่อย่าเขาเรียกว่าอะไรแฟนข้าขยับแถอารมณ์นั้นเลยนะคะ ประมาณนี้นะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากให้คลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาซีได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ก็จะเป็นกองกำไลสีฟ้านะคะ วงนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวซีวางไว้ให้ตรงนี้ให้เป็นสัญลักษณ์นะคะ ว่านี่เป็นของคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ก็เป็นไพ่ Oh my god Tarot นะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำนายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากให้คลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์สอบถามตัวคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ แล้วก็ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้ อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ รับจากพลังงานบวกก็พอ พลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ นี่ ID Line สามารถแอดไลน์มาหาซีได้เลยนะคะ โอเค topic วันนี้ก็คือใครคือคนที่โชคชะตาส่งมาให้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาอาจเกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรกันบ้างนะคะ เราหรือไม่ก็เขานะคะ เกิดในลัคนา ราศีอะไรกันบ้างเอ่ย สิงห์นะคะธาตุไฟสิงห์ธาตุไฟนะคะ มังกรนะคะ ธาตุดิน พิจิกธาตุน้ำนะคะ มีนธาตุน้ำ เมถุนธาตุลมนะคะเนี่ยเป็นลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็คนคนนั้นคนที่เป็นโชคชะตาของเรานะคะมีดังต่อไปนี้นะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คไม่ใช่เช็คสิเดี๋ยวเรามาสับไพ่กันนะคะ แล้วค่อยมาทำนายกันว่าคนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงนะคะ โอเค ดูซิ ว่าคนที่เป็นโชคชะตาของเรากองที่3เป็นอย่างไรนะคะ เห็นไหมพูดถึงโชคชะตาโชคชะตาส่งมาจริงๆด้วยนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเชื่อเรื่องดวงนะเชื่อเรื่องดวงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูด นะคะแล้วก็ บางทีคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เราอาจจะเคยแบบขอพรไว้ว่าเนี่ยขอให้เจอเนื้อคู่ขอให้มีแบบคนดีๆเข้ามาหรือว่าขอให้แบบอะไรยังไงขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสองถ้วยคนคนนี้เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะรักใครรักจริงนะคะมีเกณฑ์ว่าคนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเราด้วยนะคะ The Wheel of Fortune คู่กับ2ถ้วยโอ้โหปังมาก King of Cup นะคะเป็นพลังงานของคนที่อายุมากกว่าเรานะคะ เป็นพลังงานคนที่อายุมากกว่าเรานะ ในกรณีที่คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ชายจะอายุมากกว่าเรานะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะคุณจะอายุมากกว่าเขามากกว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะตามนี้มีเกณฑ์ว่าคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติโซนเอเชียได้จีนเกาหลีญี่ปุ่นนะคะเป็นต้นหรืออาจจะเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายหรืออาจจะเป็นคนไทยเลยก็ได้นะคะ High Priest คนคนนี้เป็นคนที่ผิวขาวมากเลยนะคนคนนี้เป็นคนที่ผิวขาวถ้าไม่ใช่ขาวมากก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบคนแบบผิวขาวเหลืองอะผิวขาวเหลืองจะไม่ใช่แบบว่าสองสีหรืออมชมพูอ่ะเขาจะเป็นคนแบบผิวขาวเหลืองผิวแบบคนจีนนะนึกออกมาเคยเห็นแบบผิวคนจีนใช่ไหมผิวคนจีนจีนนะคะประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ขี้สังเกตนะคะเป็นคนที่แบบมีไหวพริบขี้สังเกตนะคะคนฉลาดด้วยคนฉลาดเป็นคนที่มีฐานะด้านการเงินนะคะคนที่เพียบพร้อมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เวลามีแฟนก็คือจะรักแฟนมากรักเดียวใจเดียวนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์นะคะแล้วก็คอยดูแลเอาใจใส่ sensitive นะคะคนนี้เป็นคนที่ sensitive ด้วยเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากแต่เขาจะเป็นคนที่ไม่พูดนะคะคิดก็คิดกับตัวเองคนเดียวก็ไม่ได้บอกใครก็เก็บไว้กับตัวเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นนะจิตใจดีนะคะจิตใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ เกลียดการโดนนอกใจเกลียดการแบบ เกลียดในเรื่องของแบบที่ผิดศีลธรรมมากๆอ่ะแบบการนอกใจไปมีชู้คุยซ้อนคุยเยอะเกินไปหรืออะไรเงี้ยเขาจะเกลียดเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องนี้เขาค่อนข้างที่จะบูลลี่เรื่องแบบนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองโอ้ my god ทาโร่นะคะกองกำไรสีฟ้านะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะก็สำหรับวันนี้เสียตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ